สวัสดีครับ พบกับ นิพนธ์โนนนาแฟนเพจหนุ่มโรงงานสร้างฝันเรื่องครับเนาะ มื้อนี้เขามาเฮ็ดหยังครับเบิ่ง มื้อนี้นะครับเนาะผมสิมาเฮ็ด ข้าวปั้นหรือว่ายำแหนมนะครับเนาะหรือว่ายำแหนม นี่นะครับเนาะ นี่ ตอนนี้กำลังทำอยู่นะครับผม เราผสมสูตรอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเนาะ เราผสมสูตรอะไรเรียบร้อยไปแล้วต่อไปเราจะปั้นนะครับ ปั้น ให้มันได้เป็นรูปเป็นร่างก่อนนะครับเนาะ ตากล้อง ลองเบิ่งนี่ครับคือยำแหนมนะครับเนาะเคยกินไหมครับหลายๆคนคงสิเคยกินนะครับเนาะ ที่ โนนาแฟนเพจได้ลงไปนะครับเนาะที่ว่าเฮ็ดอะไร ยำแหนมแหม นี่แหละครับกินแนวนี้แหละครับ นี่แหละคือยำแหนมแต่ตอนนี้กำลังเฮ็ดอยู่นะครับเนาะ คือยำแหนมนะครับเนาะ ก็อยู่ที่ว่าเฮาสิ <coughs> ปั้นเอาเฮาสิเอา ปั้นน้อยปั้นใหญ่คันเฮาปั้นเฮาก็ปั้น ลูก ประมาณส่ำนี้ก็ได้นะครับเนาะคันเฮาปั้นกินเองเฮาสิเอาลูกใหญ่ลูกน้อยก็ ปั้นไปนะครับเนาะ เฮาก็ปั้นไปเพราะว่าผมก็ อันนี้คือเฮาเฮ็ดกินเองนะครับเนาะเฮาเฮ็ดขายเฮาก็สิใส่ถุงมือเนาะอันนี้คือว่าเฮาเฮ็ดกินกันเอง เฮ็ดกินกันเองนะครับเนาะเฮ็ดกินกันเองฝากติดตามฝากกด subscribe นะครับเนาะผู้ใดอยากได้สูตรอยากได้หยังฝากติดตาม บ่าวนิพนธ์โนนนาแฟนเพจได้นะครับเนาะในโรงงานสร้างฝันท่านใครอยากได้สูตรได้หยังนะครับเดี๋ยว เขาจะมีบอกสูตรลับให้นะครับเนาะ สูตรสำหรับที่ไป ค้าขายได้ทำมาหากินได้ นะครับเนาะนี่นะครับเนาะ นี่นะครับเดี๋ยวจังไดครับ ผู้ใดติดตามบ่าวนิพนธ์นะครับเป็นโนนาแฟนเพจโนนาสร้างฝันนะครับเนาะก็แบบ เขาก็ถ้าจะได้สูตร เดี๋ยวเขาไปที่หานะครับเนาะ ไปสร้างอาชีพกันได้เลยทีเดียวนะครับเนาะบ่ต้องไปเสียตังค์เสียตังค์แพงนะครับสูตรเนี่ย ผู้ใดนั่นก็ขอติดตามมาอยู่ได้นี่เดี๋ยว อะไรก็ไปเรื่อยๆนะครับเนาะเดี๋ยวเขาสูตรต่างๆเขาบอกให้ได้ผู้ใดติดตามบ่าวนิพนธ์ โนนนาแฟนเพจหนุ่มโรงงานสร้างฝันนะครับเนาะ <coughs> เขาที่แจกสูตรกันเองนะครับเนาะ อันนี้คือเขาปั่นแล้วแทนเดี๋ยวเขาก็ไปดู ตะกล่องซุ้มมันครับ นี่ครับเขาเห็ดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรารอจะไปทอดเนาะโอเคครับ ต่อไปครับไฟ เบิ่งกระทะครับ ไม่ใช่กระทูนะ หูเดียว เราตั้งไฟ ทำไฟกลางๆนะครับผมอย่าให้มันร้อนเกินไป เกลือ กันติดกระทะ ไปจักหน่อย ขั้นตอนต่อไปก็คือ นี่นะครับ น้ำมัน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  ตอนนี้เราใส่น้ำมัน
เฮ้ยแดงแดงแดงอย่าไป
แดงแล้ว
แดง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 
อาการแดงไป
ตอนนี้วุ่นวายกับหมานะครับไม่จะกัดกัน ค่อยๆกลิ้งค่อยๆกลิ้งนะครับเนาะค่อยๆค่อยๆหมุนไป คือเขาไปมันแตก มาเบิ่งใกล้ๆครับ ตากล้องดูใกล้ๆนะครับ เลย เออนั่นนะครับค่อยๆน้ำมันมันเดือดแล้วเขาก็ค่อยๆใส่ทีละสองสามนะครับ ก็ เวลาเขาทอดนะครับเนาะเขาก็ต้องทอดใจเย็นๆนะครับเนาะเขาจะไปทอด ไฟแห้งนะครับเนาะเขาต้องทอดใจเย็นๆค่อยๆไปนะครับ ค่อยๆกลิ้งไปนะครับเนาะเพื่อจะให้ข้างในมันสุกนะครับผม นี่นะครับเนาะ มันหอมครับรู้สึกว่าหอมหอมแบบ เขาแบบเขาหมักเรา แล้วมันหอมติดจมูกไปเลยนะครับเนาะเดี๋ยวยังไงผู้ใดที่ติดตามนะครับเนาะโนนนาแฟนเพจนะครับเนาะหนุ่มโรงงานสร้างฝันนิพนธ์ โนนนาแฟนเพจนะครับเนาะหนุ่มโรงงานสร้างฝันนะครับเนาะผู้ใดติดตาม เดี๋ยวผมที่แจกสูตรให้ ไว้กับสร้างอาชีพนะครับเนาะรับรองได้เลยครับเนาะเป็นสูตรสร้างอาชีพได้นะครับเนาะสูตรนี้นะครับเนาะ ก็ ให้นะครับเนาะสำหรับใครที่ติดตามเรื่อยๆนะครับเนาะทักแชทกันติดตามได้นะครับผมโนนนาแฟนเพจนะครับเนาะ นี่ ข้างๆนี่เฮ็ดหยังนั่นนี่
ข้างๆเฮ็ดเนื้อ
ข้างๆนี่ย่างเนื้อพร้อมครับเข้าไปให้เตาเสียประโยชน์นะครับเนาะ ตอนนี้ข้างนอกก็ที่ได้ที่แล้วครับเนาะ ฝากติดตามไปด้วยครับฝากติดตามฝากติดตามครับ ตอนนี้เขาเห็นแล้วเขาสิมายำเหรียญนะครับ มาครับมา มายำแหนมนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
นวัดสวัสดีครับ ครับ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เปรี้ยวไม่เปรี้ยว ชอบพี่บอล
อืม
ชอบเปรี้ยวไหมครับ
โอเคเปรี้ยวครับเปรี้ยวเผ็ดครับเปรี้ยวเผ็ดเลย เปรี้ยวเผ็ด เปรี้ยวเผ็ดเปรี้ยวเผ็ด
พักมือก่อน
เสาไฟฟ้าลงก่อน อยากได้มะนาว อยากได้บักนาว
ฝากติดตามด้วยนะครับเนาะโนนนาแฟนเพจ
อะไรมาแป๊บเดียวอะไรนั่งก่อน อุ้ยหอมอ่ะอยากกิน
นี่นะครับ นี่นะครับ ตากล้องอย่ามาใกล้ๆครับผม นี่นะครับเนาะ สักครู่นะครับ เปรี้ยวนำใช่ไหมพี่
เผ็ดเปรี้ยวครับ
เปรี้ยว
แซ่บๆเลยเผ็ดเปรี้ยว
เปรี้ยวนะครับ เอาไหมครับเอาเลย ลุยเอาเลย หม้อเดียว คนไม่ได้เที่ยว พอเปิดก็คือ
เอาที่แต่ใครกัน
นี่นะครับ พวกอาจารย์
สามจานนะป๋าได้ไหมสามจาน
ได้ครับ
โอเค สามจาน สามจานก่อนป๋าอย่าไปจุ่มเยอะเอาสามจานก่อนแบ่งไปก่อนแบ่งไปก่อน เดี๋ยวค่อยนั่นใหม่ ใช่ มันสามโต๊ะไง เอาสามไปเลยป๋าเอาสามไปเลย เออ แบ่งสามไปเลยเพราะสามโต๊ะ